สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะฮะวันนี้ผมอยู่ที่ฮอนด้านัดพบบางใหญ่สำนักงานใหญ่นะตรงข้ามห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะนี่คือห้างเวสเกตนะฮะพี่ๆท่านไหนนะสนใจรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนี้มาได้เลยนะครับมีแอดมินคอยให้ข้อมูลอยู่นะฮะเพิ่มเพื่อนได้เลยนะจาก ไอ ดี ไลน์ หรือสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนนะเป็น ไลน์ Official ฮะทักมาได้เลยนะสนใจรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าไม่เกินสามร้อยสิบซีซีสามารถทักมาได้นะจะซื้อสดซื้อผ่อนนะอยู่ต่างจังหวัดนะสามารถทำสัญญาได้ไหมออกเงินสดได้ไหมพี่ๆสามารถทักมาสอบถามได้เลยนะฮะติดแบล็คลิสต์ออกรถได้ไหมก็สามารถสอบถามได้นะครับมาเข้าเรื่องเลยนะฮะ PCX หนึ่งหกศูนย์นี่เป็นตัว standard ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบห้า นะมีทั้งหมดสามสีก็คือสีน้ำเงินนะคันนี้เลยสีน้ำเงินนะสีเทาแลมโบนะแล้วก็สีดำที่เป็นสีด้านตัวนี้นะครับอาจจะมีสีด้านสีเดียวก็คือสีดำคันนี้เลยนะฮะอันนี้คือครบสีแล้วนะครับอ่าราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะขอแจ้งราคาก่อนนะสำหรับคนใจร้อนบางคนบอกว่ารอฟังราคามันก็พูดทีหลังก็กี่อ่าผมแจ้งราคาก่อนเลยนะอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะราคานี้รวมจดทะเบียนพรบให้เรียบร้อยนะมีรถพร้อมรับนะครับที่สาขาบางใหญ่สำนักงานใหญ่นะหรือนัดพบทุกสาขาเข้าไปติดต่อได้เลยนะครับมีรถพร้อมรับเลยราคานี้ เก้าหมื่นแปดพัน บาทรวมจดให้เรียบร้อยซื้อสดก็ขายซื้อผ่อนก็เริ่มซื้อผ่อนเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผ่อนยาวๆได้ถึง สี่สิบแปด งวดนะขอให้มีอาชีพที่สามารถตรวจสอบได้สามารถออกรถได้เลยไม่ต้องมีคนค้ำประกัน นะครับพี่ๆสามารถเข้าไปดูตารางผ่อนได้นะท้ายคลิปนะเดี๋ยวผมลงไว้ให้นะครับมาสเปครถเป็นไงบ้างเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยหกสิบซีซีฮะเป็นดิสเบรกหน้าที่เป็น เอ บี เอส แล้วก็ดิสเบรกหลังที่เป็นดิสเบรกธรรมดานะฮะล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กสีดำนะฮะอ่าล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กสีดำล้อหลังจะเป็นขอบสิบสามนะฮะล้อหน้าจะเป็นขอบสิบสี่เครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์สี่วาล์วเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus นะระบบสตาร์ทเงียบนะฮะไม่มีไดสตาร์ทอ่านะหม้อน้ำอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็เรื่องของอ่าหน้าจอนะฮะก็จะเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี เหมือนโฉมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับสังเกตว่าโฉมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เป็นแฮนด์เปลือยใช่ไหมหน้าจอเหมือนกันนะต่างกันที่อ่า ส่วนเว้าส่วนโค้งอะไรนิดหน่อยนะครับอ่าก็จะมีสองรุ่นเนาะมันจะมีตัวที่เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ก็คือตัวท็อปรถซิงก็คือสีแดงคันนู้นนะแล้วก็มีสีกรมอีกสีหนึ่งนะหน้าจอที่เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กสีทองแล้วเป็นตัว standard เนี่ยนะครับล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กสีดำหน้าจอเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี แบบนี้นะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมนะฮะแล้วระหว่างตัวปี สองพันยี่สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือเรื่องของประกับแฮนด์นะที่เป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้ซึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นแฮนด์เปลือย พอเป็นตัวปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเป็นประกับแฮนด์มาแบบนี้เลยนะฮะมันก็ดูดีดูสวยดูเท่ดีนะฮะแล้วก็ในส่วนของชุดสีเนี่ยก็จะเป็นชุดสีด้านข้างเนี่ยจะเป็นสองชิ้นหนึ่ง สอง ถ้าเป็นโฉมปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยเป็นชิ้นเดียวเลย อันนี้แยกมาเป็นสองชิ้นนะครับไฟหน้านะฮะก็จะเป็นอ่า แต่น่าจะมีความยาวขึ้นมานิดนึงนะครับก็ มันดู เขาเรียกอะไรเป็นตัว V V shape เนาะอ่าแล้วก็เรื่องของตัวชิวหน้าเนี่ยมันก็จะเล็กกว่าเดิมนะเล็กกว่าตัวปีสองพันยี่สิบสี่นะครับผมเคยทำรีวิวไว้แล้วพี่ๆเข้าไปดูได้นะผมรู้สึกว่าผมมีเปรียบเทียบให้ด้วยนะครับอ่ะสิ่งที่เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนในเรื่องของตัวทับทิมซ้อนแสงนะนี่เลยนะเพิ่มเติมขึ้นมาให้ด้วยนะครับไม่รู้ว่ากฎหมายบังคับให้มีมาหรือเปล่าเพราะหลังๆเนี่ยที่เป็นตัวใหม่ๆเนี่ยเริ่มมีทับทิมซ้อนแสงอย่างเงี้ยเพิ่มมาให้แทบทุกรุ่นเลยนะที่เป็นตัวปีใหม่นะครับอันนี้เราสู่กันฟังนะ PCX หนึ่งหกศูนย์ นะฮะปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซีตามที่ผมแจ้งอ่ะเรื่องของราคาค่าตัวก็ผมก็แจ้งไปแล้ว เก้าหมื่นแปดพัน บาทเงินผ่อนก็เริ่มต้นฟรีดาวน์ได้บางคนบอกว่า ไอ้เรื่องเงินผ่อนเนี่ยอ่าคุณต้าไอ้ฟรีดาวน์เนี่ยมันฟรีดาวน์ได้จริงเหรอเล่าให้ฟังหน่อยนะก็มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้ บางคนบอกว่าติดแบล็คลิสต์มันออกรถได้ไหมมันมีทั้งออกได้และออกไม่ได้บางคนบอกว่าผมปิดบัญชีเรื่องของการคืนรถหรืออะไรต่างๆนะหรือว่าโดนฟ้องร้องบัตรเครดิตอะไรต่างๆเนี่ยปิดเรียบร้อยแล้วมันสามารถออกรถได้ไหมออกได้ครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการฟ้องร้องอยู่ยังไม่ปิดบัญชีอะไรเงี้ยฮะแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับแล้วผมอยู่ต่างจังหวัดออกรถได้ไหมครับออกได้ครับเดี๋ยวมีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่พี่สามารถทักแชทหรือทักเพิ่มเพื่อนด้วยจาก ไอ ดี ไลน์ มานะฮะเดี๋ยวผมให้น้องแอดมินเนี่ยนะฮะเขา แจ้งไฟแนนซ์แล้วก็ตกลงคุยกันก่อนเบื้องต้นก็คือ คุยกันเรื่องของค่าจัดส่งกันก่อนเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเวลาอนุมัติเรียบร้อยหรือจะซื้อเงินสดเนี่ยต้องคุยเรื่องค่าขนส่งด้วยนะครับถ้า ลูกค้าตกลงกับโอเคค่าขนส่งเท่านี้ลูกค้ารับได้นะลูกค้าต้องเป็นคนจ่ายเนาะลูกค้ารับได้ปุ๊บเนี่ยนะฮะเราก็สามารถให้ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ได้อ่าถ้าเกิดอนุมัติเรียบร้อยก็สามารถจะส่งรถกันได้เลยนะครับอ่าพี่ๆท่านไหนนะฮะอยู่ที่ไหนสามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงพิมพ์เข้ามาได้นะครับอ่าเรื่องของการเทียบราคาผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าฟรีดาวน์ให้เทียบในเรื่องของตารางผ่อน นะครับว่าอ่ายี่สิบสี่งวดเท่าไหร่ สี่สิบแปดงวดเท่าไหร่ฟรีดาวน์ไม่มีค่าใช้จ่ายนะพี่ๆสามารถเทียบดูก่อนได้เลยนะฮะอันนี้ก็คือก็ถือว่าเป็นทริคในเรื่องของการจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งในเรื่องของเงินผ่อนถ้าเงินสดมันมันแจ้งกันได้เลยก็คือราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาทรวมจดทะเบียนพรบให้เรียบร้อยก็คือรับรถออกได้เลยนะครับอ่ะ มีสนใจก็ทักมาได้เลยนะฮะอันนี้ติดจองแล้วแต่ผมมีรถนะสีเทานะครับนี่เลยยูบ็อกเกอร์ขนาดใหญ่นะครับใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบมีพื้นที่เหลือด้านข้างด้านหลังอีกนะอันนี้อันนี้จะไม่มีพวก ไฟนะเปิดเบาะขึ้นมาไม่มีไฟมาให้นะฮะอ่าเรื่องของกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะเป็นกุญแจ keyless อยู่นะฮะแล้วก็มีการขโมยในตัวนะครับแล้วก็มีอ่าเขาเรียกว่าระบบ idling stop มี traction control การลดสไลด์การลื่นนะฮะแล้วก็มีช่องเก็บของอ่าเป็น ยู เอส บี Type C ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ได้นะฮะอันนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายมาให้ถังน้ำมันเปิดด้านหน้านะครับอ่าก็ถือว่าโอเคนะฮะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับโช้คเป็นโช้คหลังสปริงโช้คหลังนะฮะเป็นจะเป็นเป็นโช้คคู่นะฮะเป็นเครื่องยนต์ อี เอส พี Plus นะครับฝาครอบอ่าฝาครอบสายพานเป็นสีเทาแบบนี้นะฮะอ่าล้อแม็กเป็นล้อแม็กสีดำนะครับนี่คือตัว standard นะฮะของเจ้า PCX หนึ่งหกศูนย์ นะครับ PCX หนึ่งหกศูนย์ ที่เป็นตัว standard นะย้ำอีกนิดนึงฮะราคาเงินสด เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะพี่ๆท่านไหนสนใจจะซื้อสดใครไม่ขายให้ฮะมาที่นัดพบบางใหญ่นะขายนะ <laughs> พี ซี เอ็กซ์ ราคานี้เลยรวมจดทะเบียนพรบให้เรียบร้อยเงินผ่อนเริ่มต้นฟรีดาวน์ได้นะไม่ต้องมีคนค้ำประกันซื้อคนเดียวด้วยเลยขอให้มีอาชีพที่สามารถตรวจสอบได้เพราะฉะนั้นตรวจสอบแล้วเอ้ยเราทำอาชีพนี้จริงจะเป็นอาชีพค้าขายตามตลาดนัดหรืออาชีพรับเหมารับเหมาอะไรแล้วแต่นะที่เราทำงานจริงเดี๋ยวไฟแนนซ์ไปถ่ายรูปหน้าร้านหรือหน้างานหรือรวมทั้งนะฮะขายของออนไลน์นะขอให้มีหน้าเพจนะฮะหรือขอให้มีหน้าร้านร้านค้าในแอปในสื่อออนไลน์ต่างๆก็สามารถ อนุมัติได้เช่นเดียวกันฮะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ได้เหมือนกันนะครับขอให้ใช้บัตรประชาชนอย่างเดียวก็ยื่นได้แล้วที่เหลือเรื่องงานเนี่ยเดี๋ยวไฟแนนซ์ตรวจสอบเองนะฮะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะมาอัปเดตเรื่องของราคาค่าตัวให้พี่ๆได้ฟังนะครับ สนใจรถมอเตอร์ไซค์ได้สามารถทัก ไลน์มาได้เลยเพื่อนๆมาได้เลยหรือเข้ามาที่ Honda นัดพบบางใหญ่ได้ทุกสาขาหรือเข้ามาสำนักงานใหญ่นะตรงข้ามห้างเซ็นทรัลเวสเกตได้เลยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนละครับสวัสดีครับ